ครับขอเรียนเชิญคุณครูท่านแรกครับคุณครูชินกรไกรลาศครับ
ผมเห็นก้อนเมฆแล้ว เอ๊ะมองดูบนท้องฟ้าเนี่ย ก้อนเมฆมันจะแตกต่างกันนะเนาะ สงสัยคนออกแบบขี้เกียจออกแบบ <laughs> เห็นด้วยไหม <laughs> ก้อนเมฆเนี่ยพยายามคิดหน่อยนะอย่าให้มันเหมือนกันหมดเพราะยังไงมันก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็เอามาพูดให้เห็นว่า เวลาเราจะทำงานศิลปะจะต้องดูให้มันดูสภาพของความเป็นจริงเป็นยังไงนะแต่ก็สื่อให้เห็นก้อนเมฆก็แล้วกันนะ ตอนนี้ตอนเสียงบรรยายตอนแรกๆผมกลัวจังเลย พอเสียงเธอ ว่าวิวไปหน่อย นะไม่เป็นธรรมชาติแต่ตอนหลังเนี่ยเป็นธรรมชาติดีนะครับก็จะได้เอาไปแก้ไขในโอกาสต่อไปเนาะ เสียงร้อง เยี่ยม ฟังง่าย ฟังชัด ภาษาอักขระอารมณ์เนี่ยเธอใช้เสียง สื่อกับภาษา ทำให้เห็นกิริยาและเกิดอารมณ์ โดยเฉพาะบริบท นะไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีไม่ว่าเป็นนักเต้น เกื้อประโยชน์กันดีนะครับดังนั้นก็พยายามรักษาคุณงามความดีอย่างนี้ไว้นะครับพี่น้องที่จะได้ให้กำลังใจกันแล้วก็โอกาสต่อไปจะได้ เป็นศิลปินที่ ดี ต่อไปนะ ก็ภาพรวมก็ดีเพราะทีมเวิร์กดีนะก็คงจะมี คำชมเชยแค่นี้แล้วก็ขอให้โชคดีครับ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ คุณครูไมตรีนิยมแสงค่ะ
ครับผมก็ตามคุณชินกรนั่นแหละ <laughs> เพราะมันก็มองอะไรมันไม่ต่างกัน ที่จริงแล้วเนี่ย ในการแสดงเป็นทีมเวิร์กเนี่ย สำคัญ ผมชมนะฮะทีมเวิร์กอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ ชอบ นักร้องเนี่ยพอนักร้องเอาอยู่อย่างเนี้ย นักร้องเอาอยู่อะไรมันก็ดีไปหมด โดยเฉพาะดนตรีนะฮะการที่ ทำ voice chord หรือในสัดส่วนของเพลงเนี่ยแสดงว่าซ้อมกันมาดี นะตอนนี้อย่างที่ผมบอกในตอนแรกอ่ะผมก็จะย้ำอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราอยู่วง band เนี่ยเราต้องช่วยเหลือตัวเราเอง อะไรจะดีให้คุณเล่นมาดีโอเคสัดส่วนอะไรดีหมด เขา voice line voice chord มาอะไรดีแต่นี้เวลาเราอยู่ข้างบนเนี่ยอันนี้ผมจะบอกไว้ให้เป็นข้อคิดนะอย่างทรัมโบนเนี่ยในสัดส่วนเรามาพร้อมกันเนี่ยกับ brass ทรัมเป็ตเนี่ย แต่นี้ทรัมโบนเนี่ยมันเป็นตัวเบสนะเวลา ถ้าเราไปใกล้ไมค์เนี่ย พวกทรัมเป็ตเนี่ย มันจะจมไปเลยเราได้ยินแบบพาพาพา ระวังเพราะว่ามิติของดนตรีเนี่ยไอ้ทรัมโบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นตัวหนุนพระเอกแล้วก็คือพวกทรัมเป็ต แต่ที่จริงนะดีแล้วอะไรแต่ว่าผมจะบอกว่าเวลาในการ อยู่ บนเวทีเนี่ยมันจะต้องช่วยกัน control ตัวเองด้วยอะไรดีหมดผมบอกว่าแต่นี่ว่าเราไม่รู้ว่า คน mix เนี่ยเขาทันเราไหม เราจะต้องช่วยเหลือตัวเราเองด้วยดีหมดทุกอย่างนะฮะแต่ว่าระวังในเรื่องดนตรีเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรากลัวจะไม่ดังเราก็จ่อไมค์เข้าไปเลยหรือทำเป็นตะวันเป่าปาปาปาก็เลย ไปกลบเขาหมดแต่ทั้งหมดภาพรวมดีครับผมชอบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครูท่านต่อไปครับคุณครูศราวุธ สุขรัตน์ครับ
ทีมนี้ครับ เป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ สงสัยอีกหน่อยต้องตกงานเพราะทีมนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทุกอย่างเลยไม่ว่าเป็นนักดนตรีแดนเซอร์แล้วก็นักร้องนะครับ ทุกอย่างลงตัวหมดมาด้วยสีแดงเงินนะครับ สวยมากขอชมเรื่องเสื้อผ้าขอชมจริงๆครับ ทีนี้มาเรื่องเพลงช้าครับ เพลงช้านะครับหนูเปิดตัวด้วยจังหวะ หนูก็เปิดตัวได้เก็บจังหวะได้เป๊ะเหมือนกันนะครับไม่มีหาจุดจับยากเหมือนกันนะครับในเรื่องของจังหวะเนี่ย เพราะครูพยายามมองของแดนเซอร์ในการเต้นจับจังหวะเพราะหนูเก็บจังหวะได้เป๊ะทุกคนนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกถ้าอยากจะเล่นลายแจ๊สลายขาล่างอ่ะขอเน้นนิดเดียวในเรื่องการพ้อยขาเก็บขาแค่นั้นเอง นะครับ นักร้องหุ่นดีเสื้อผ้าสวยนะครับเด่นมาก ต่อมาเป็นเพลงเร็วนะครับ ซึ่งเพลงนี้เปิดตัวด้วยเงินโปรยเหมือนกับที่ครูเคยทำของคุณแมงปอไว้เพลงเงินยังมีไหมมีการโปรยเงินซึ่งเข้ามาแล้วก็เข้ากับเพลงนะครับถือว่ามีการโปรยเงินมีอะไรก็โอเคเป็นการไอเดียเข้ามาหลังจากนั้นก็มีพ็อปในเรื่องของเก้าอี้ไม่ว่าการเก็บอุปกรณ์อะไรหนูเก็บ ได้สวยนะว่าคือไม่แบบว่าเปรอะเลอะเกินไปนะครับจบท้ายด้วยกระบะด้วยอลังการแบบนี้เต็มเวทีขอชมว่าสุดยอด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับช่วงนี้ครับก็พักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านหมากแข้งนะครับ
ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างดีสุดยอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับโรงเรียนนี้นะครับ
ค่ะ
อมยิ้มกันทั้งนักแสดงแล้วก็ตัวคุณครูที่นำพามานะครับเพราะว่าได้รับคำชมจากคุณครูของเราไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับโรงเรียนต่อไปนะครับโรงเรียนที่ 4 โรงเรียนอนุบาล